สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เรากลับมาทำคลิปดวงความรักนะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2568 นะคะ ตุลาคมแล้วนะคะ คนโสดนะคะ หนาวกันแล้วเนาะ <laughs> จะมีใครมาคู่เคียงไหม มาให้ความอบอุ่นไหมนะคะ มาลุ้นกันนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ จะแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครที่อยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ค่ะ nareelada65 รายละเอียดค่าคุยภายใต้ชื่อคลิปเช่นกันค่ะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อะไรแน่เลยอาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ โอเค ขออีกหนึ่งใบนะคะ ชาวธาตุน้ำมาลุ้นกันนะ พลังงานความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ คนโสดของเรานะคะ คุณได้พลังงานของ Commerce นะคะ พลังงานของอะไรที่มันแฟร์ๆ อะไรที่มันยุติธรรม อะไรที่มันเหมาะสมกันนะคะ หรืออะไรที่เปิดเผยเป็นทางการนะคะ เป็นความรักที่จริงจังจริงใจนะคะโอ้คนโสดชาวธาตุน้ำ อาจารย์ว่าคุณค่อนข้างที่จะเลือกนะคะ เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องไปด้วยกันได้นะ มันไม่ใช่แค่นิสัยใจคอไปด้วยกันได้ แต่ว่าในเรื่องของ ฐานะหน้าที่การงานอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันควรจะไปด้วยกันได้ก็ได้นะคะ หรือคุณต้องการความมั่นคงในชีวิตนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเพื่อเป็นคู่ทุกข์คู่ยากนะคะ ไม่ทอดทิ้งกันนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันตลอดไปนะ เหมือนกับ มันเป็นอะไรที่ต้องเป็นคู่กันเป็นพันธสัญญาในการ สร้างความรักไปด้วยกันนะคะ แสดงว่า คุณอยากได้คนที่จริงจังนะคะ แล้วก็คิดที่จะมีอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำต้องไม่ใช่มาเล่นๆแล้วนะ <laughs> Discovery โอ้กำลังหาอยู่นะ <laughs> Discovery มันเป็นอะไรที่ต้องค้นหาต้องเสาะแสวงหานะคะ คัดกรองมากๆถึงกระทั่งแบบส่องทางไกลกันเลยทีเดียว หรือมองหารักทางไกลนะคะ มองหาสายโอป้าสายต่างชาติอยู่หรือเปล่านะคะ หรือบางคนเบี่ยงเบนแล้วนะคะ เอาคนไกลๆ เอาคนที่มีความแตกต่างเชื้อชาติศาสนาต่างประเทศไปเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะคะ มาดูกันต่อสิว่าจะยังไง Enemy นะคะ เหมือนคุณเคยมีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยดีมานะคะชาวธาตุน้ำเพราะนั้นคุณค่อนข้างกังวลว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องราวความรักที่ดีเนี่ยต้องมาแล้วแบบไม่กลายเป็นศัตรูกันทีหลังนะคะไม่ใช่ รักกันดีๆแล้วอยู่ดีๆก็ต้องแบบเข้ากันไม่ได้นะคะจ้องจะแว้งกัดจ้องจะหาผลประโยชน์นะคะเพราะนั้นใครที่เหมือนกับไม่จริงใจอ่ะหลอกลวงหวังผลประโยชน์อะไรนี่คุณตัดไปเลยนะคะเตะกระเด็นออกจากชีวิตของคุณไปเลยนะคะไม่ให้เข้าใกล้กันแล้วนะชาวธาตุน้ำ <laughs> มีบทเรียนอะไรมาหรือเปล่านะคะ Integrity ด้วยว้าวธาตุน้ำแต่ว่าตอนนี้คุณยืนอยู่ได้ด้วยตัวของคุณแล้วนะคะ Integrity คุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะประสบการณ์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยมันได้รวบรวมผสมผสานขึ้นเป็นตัวคุณแล้วนะคะหลายคนตอนนี้มีหน้าที่การงานที่ดีมากๆแล้วก็ได้นะคะเพราะนั้นชีวิตคุณมันมั่นคงแล้วถ้าเกิดจะเอาใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเนี่ยอาจจะว่ามันต้องแบบหาคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณแฮปปี้นะคะแล้วก็มีความสุขแล้วก็เหมาะสมกันนะคะไม่ใช่มาดึงให้คุณแบบ ตกลงไปนะดึงไปแบบต่ำตมนะแต่ว่าคุณไม่เอาแน่นอนนะชาวธาตุน้ำนะคะ มาดูกันต่อนะคะ action แสดงว่าคนคนนี้ที่เข้ามาก็คือเหมือนกับต้องชัดเจนกับคุณนะต้องมีการ take action ที่ดีที่จริงใจนะคะเหมือนกับกล้าที่จะพูดอะไรที่แบบว่าให้เกียรติคุณมากๆนะคะคบหาดูใจก็บอกคบหาดูใจนะไม่ต้องปิดซ่อนแอบซ่อนในความสัมพันธ์นะคะ Discernment นะคะพลังงานของการไตร่ตรองการใคร่ครวญนะคะด้วย intuition ด้วยสติปัญญาด้วยเซนส์ด้วยความรู้สึกของคุณมากๆนะคะ โอ้ชาวธาตุน้ำอาจารย์ว่าคุณค่อนข้างคิดมากนะที่จะเอาใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะในช่วงเวลานี้นะคะหรือบางคนเนี่ยโสดมานานโสดมายาวนานนะคะแต่กำลังจะได้เจอเจ้าชายกบของคุณแล้ว <laughs> ดูสิ เจอเจ้าชายกบจริงๆนะคะดูสิ สาวสวยคนนี้กับเจ้าชายกบของเขานะแต่เป็นกบพิเศษกบมีปีกด้วยนะ <laughs> โอ้เป็นเจ้าชายกบในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ แสดงว่า คุณ ใช้เวลานะในการคัดสรรคนดีๆที่ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณก็ได้นะ Discovery นะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่ คุณรู้สึกดีกับเขาด้วยนะคะมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเข้ากันได้ดีแล้วก็พากันไปในทางที่ดีงามชีวิตมีความมั่นคงนะไม่ดีไม่เอานะอารมณ์ประมาณนี้นะคะชาวธาตุน้ำนะอาจจะได้เจอกับคนที่ สวรรค์ประทานมานะคะจักรวาลส่งมาที่เป็นคนที่แสนดีสำหรับคุณแล้วก็ได้นะคะเข้ากฎเกณฑ์เข้าไครทีเรียทั้งหมดที่คุณต้องการก็ได้นะในเดือนตุลาคมนี้นะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อกับไพ่ทาโร่นะคะ เอาละมาดูเรื่องราว ความรักคนโสดกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ใบแรกนะคะ มีไพ่ของ5ดาบค่ะ ถือดาบ <laughs> ถือดาบกันไว้นะ มีกำแพงนะ แสดงว่าคุณไม่ให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณง่ายๆนะคะ มีไพ่7ถ้วย คุณอาจจะเคยเลือกพลาดมาแล้วเปล่านะ ไปเจองู ไปเจออะไรเนี่ย <laughs> หน้าจระเข้หน้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คราวนี้คุณต้องเลือกให้ดีแล้ว โอกาสครั้งใหม่ โสดทั้งทีนะคะ ต้องได้อะไรที่มันดีกว่าเดิมนะ ดูสิ ยังมีเหมือนกับสิ่งวิเศษอะไรบางอย่างนะคะ เจ้าหญิงเจ้าชายของคุณนะคะ เพชรนินจินดานะคะ ถ้วยรางวัลความสำเร็จนะคะ หรือคุณกำลังมองหาคนที่แบบหน้าที่การงานดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงนะคะ อาจจะดูแล้วไม่ด้อยไม่น้อยไปกว่าคุณก็ได้นะ ชาวธาตุน้ำนะคะ กำลังฝันถึงเลยนะคะ ดูกันต่อนะ มีไพ่เดอะ ว้าว มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ เดอะสตาร์มาแล้วนะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกุมก็ได้นะคะ เขากำลังเข้ามาในโชคชะตาของคุณนะคะ ตุลาคมนี้ใครที่อธิษฐานขอนะคะ มีเกณฑ์ที่ได้เจอคนที่ถูกใจแล้วเขาก็โดดเด่นดูดีมากกว่าใครๆด้วยนะคะ ดูเป็นคนที่มีความสำเร็จในชีวิตมีออร่านะคะ หน้าตาดีหรือมีความสามารถที่โดดเด่นอะไรบางอย่างมากๆนะคะสำหรับคนคนนี้นะ หรือคุณดูแล้วคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกพิเศษกว่าคนอื่นมากๆนะคะ เป็นไพ่ของ ฤาษีนะ หรือเขาเป็นคนเก่งเป็นคนไกลนะคะ เป็นรักทางไกลหรือเปล่า พายเรือมาแล้ว <laughs> นะคะ หรือเป็นคนที่ โสดมานานแล้วก็ได้นะคะ เขาดูนิ่งๆ แต่เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่ดีนะ อาจจะเป็นคนที่พูดน้อยหรือว่าคมในฝักมากๆนะคะ พูดน้อยแต่ฉลาดนะ ไพ่ฤาษีที่ขึ้นมานะคะ อาจจะมีอายุที่แตกต่าง อาจจะมากกว่าคุณ มากๆก็ได้นะคะ หรืออาจจะน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ไพ่สลับตัวตนกันได้ มีไพ่ของ5เหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ9ดาบ โอ้ ชาวธาตุน้ำอาจารย์ว่าคุณแอบให้ความสำคัญให้ความสนใจเขานะ แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าจะทำความรู้จักหรือไปสร้างความสนิทสนมกับเขาให้มากขึ้นยังไงนะคะ เนี่ยแอบกังวลอยู่นะ เจอคนถูกใจแล้ว โอ้ อยากเริ่มต้นใหม่นะ แต่ว่ามันจะมีจังหวะอะไรบางอย่างนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าหมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะ แสดงว่า สิ่งที่คุณอาจจะกังวลไปเนี่ยนะคะ มันอาจจะคิดมากเกินไปนะคะ เหมือนกับคุณอาจจะ สื่อสารนะคะ ส่งไลน์ส่งข้อความหรืออะไรบางอย่างไปนะคะ แล้วมันจะมีจุดในการเริ่มต้นที่ดีในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้าขึ้นมาแล้วอยู่ภายใต้เดอะสตาร์ด้วยนะ แสดงว่าเขาอาจจะถูกใจคุณเช่นเดียวกันในที่คุณถูกใจเขานะคะ ว้าวไพ่ของ6ไม้เท้าขึ้นมานะชาวธาตุน้ำนะคะ หรือว่าอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาพยายามติดต่อเข้ามาหาคุณหรือคุณพยายามติดต่อไปหาเขาเนี่ย มันจะทำให้เกิดความคลิกกันนะคะ6ไม้เท้านะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยสี่ไม้เท้าเริ่มต้นแล้วก็กำลังดำเนินต่อไปด้วยดีมากๆนะคะ โอ้ไพ่สวยมาก เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิว่าจะยังไงนะคะ แสดงว่ามีโอกาสได้แลกไลน์นะคะ ได้แชทได้ตอบข้อความได้ทำความรู้จักสนิทสนมนะคะ ศึกษาดูใจกันนะคะ ในเบื้องต้นแล้วนะ ตุลาคมนี้ แฮงแมนนะคะ 6ถ้วยค่ะ ราชินีถ้วยนะคะ ราชินีราชาเนี่ย น่าจะเป็นราชานะคะ ราชาถ้วย แล้วก็เด็กถือถ้วยค่ะ โอ้ มีพลังงานชาวธาตุน้ำเข้ามานะ หรือเขาเป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันนะคะ มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ สี่เหรียญค่ะ สามไม้เท้านะคะ ว่าแสดงว่าบางคู่เป็นความรักทางไกลนะ รออยู่นะคะ แฮงแมนสามไม้เท้า มีไพ่ของไฮโรแฟนด้วย โอ้ เมื่อกี้ได้ไพ่ฤาษีไปแล้วนะคะ นี่มีไพ่พระสังฆราชขึ้นมาอีก แล้วก็ไพ่ของเจ็ดไม้เท้านะ แสดงว่าคนคนนี้ เขาอาจจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยก็ได้นะคะ แต่ความเป็นไพ่พระคือมีความฉลาดเฉลียวใจดีนะคะ เป็นคนที่มีความรู้สูงนะคะ ชอบให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับคนอื่นๆได้ดีมากๆก็ได้นะคะ เหมือนใจของชาวธาตุน้ำคุณรอเขานะคะ ดูสิ แฮงแมน6ถ้วยนะคะ อาจจะเป็นความรักต่างวัยจริงๆนะคะ อายุแตกต่างกันมากๆก็ได้นะคะ หรือเป็นคนไกลนะคะ ต่างศาสนาต่างเชื้อชาตินะคะ ไม่ใช่ต่างแค่เรื่องของอายุก็ได้ แต่ว่า6ถ้วยอาจารย์ว่า 6ถ้วยแฮงแมนนะคะ แสดงว่า คุณกับเขาก็ต่างรู้สึกดีหรือตกหลุมรักซึ่งกันและกันแล้วนะคะ หรือว่าแฮงแมน6ถ้วยมันเป็นลักษณะของการรอคอยนะคะ การรอคอยความรักที่เหมือนได้เจอกับคู่แท้คู่ที่มาจากอดีตชาติก็ได้นะคะสองใบนี้มารวมกันแล้วพลังงานมันหนักแน่นมากๆนะคะชาวธาตุน้ำเซนส์ของคุณอาจจะบอกนะคะว่าเขาคือคนที่ใช่เขาคือคนที่คุณอาจจะเคยฝันเคยคิดถึงนะคะ หรือว่าเจอหน้าครั้งแรกก็รู้สึก มันติดตาตึงใจมากๆนะคะ เหมือนเคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนก็ได้นะ ความเป็น6ถ้วยนะคะ ความรู้สึกจากจิตวิญญาณดวงเดิมนะคะของคุณนะซึ่งมันอาจจะถูกลบข้อมูลไปแล้วนะ แต่มันอาจจะมีข้อมูลที่เก็บซ่อนไว้ในฮาร์ดดิสก์นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ที่มันทำให้เราคลับคล้ายคลับคาว่าจะเป็นเขานะ คนที่ใช่ หรือว่า คนที่ถูกใจคุณนะ ที่คุณรอคอย ที่คุณอธิษฐานขอนะ จะได้เจอเขานะคะ ในช่วงเวลาของเดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราชาหรือราชินีไม้เท้าของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่เวลาที่ทำงานทำอะไรเนี่ย ดูจริงจังกับงานมากนะคะ หรือตั้งใจทำงานมากๆ หรือเป็นคนที่ อาจจะมีสายของการ ภาวะความเป็นผู้นำนะคะ คอยช่วยเหลือดูแลลูกน้องนะคะ เป็นคนเก่งหรือเป็นคนที่เติบโตในหน้าที่การงานแล้วนะคะ ราชาราชินีไม้เท้าของคุณนะคะ เด็กถือถ้วยนะ อันนี้อาจจะอายุแตกต่างกันจริงๆนะคะ โอ้ย ความรักครั้งนี้มันทำให้ชาวธาตุน้ำใจฟูนะคะ เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เหมือนเขาก็มา take care ดูแลเอาใจใส่คุณมากๆก็ได้นะคะ ดูสิ จนคุณประทับใจมากๆนะ ในสิ่งดีๆที่เขาทำให้กับคุณนะคะ เหมือนตอนนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่คุณกับเขาเนี่ยมันคลิกกันมากๆนะคะ แล้วรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันจริงจังนะ มันเป็นไปได้นะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ ดีหรือจิตใจดีมากๆนะคะ ซึ่งชาวธาตุน้ำคุณแพ้นะ แพ้ความดีของเขา แพ้ความแบบ ใจดีนะคะ อ่อนโยนอบอุ่นของเขามากๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้นะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ 7ไม้เท้านะคะ พยายามเรียนรู้ พยายามศึกษาดูใจกันนะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่างอยากคอยช่วยเหลือคอย support อีกฝ่ายหนึ่งมากๆนะคะ ความรักกำลังเริ่มต้นแล้วก็เป็นไปด้วยดีนะคะ ขอให้ได้เจอนะ เดี๋ยวมาดูพลังงานฝั่งของเขาให้เพิ่มนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกอีกบ้างนะคะ ขอดูพลังงานของเขาเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งของคุณนะคะ มีไพ่ของสี่ถ้วยค่ะ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ หรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ แต่มีความมุ้งมิ้ง <laughs> นะคะ มีความแบบอ่อนโยนอ่อนไหวนะคะ มีไพ่ของสี่ดาบค่ะ หรือเป็นความรักทางไกลนะ ยังไม่ได้เจอตัวจริงๆหรือเปล่านะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเข้ามาด้วย Wheel of Fortune ค่ะ ว้าว พลังงานขึ้นมาดีเลย กองล้อแห่งโชคชะตานะคะ อู้ได้ไพ่ความรักด้วยนะคะ 2ถ้วย 3ถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ7ถ้วยนะคะ โอ้ พลังงานขึ้นมาดีนะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ฝั่งของเขาเนี่ยเหมือนกับเขาก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สมหวังกับความรักมานะคะ 4ถ้วยนะคะ หรือเขาก็อาจจะหยุดเรื่องราวของความรักมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ ก่อนที่จะมาเจอกับคุณนะคะ เหมือนกับคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักนะคะ เป็นคนที่ดูแบบสร้างสีสันให้กับเขามากๆก็ได้นะคะ หรือคุณขี้อ้อนเขาถูกใจความขี้อ้อนของคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ สี่ดาบเหมือนตอนนี้รอกันอยู่นะคะ รอที่จะเหมือนกับว่าได้มาเจอกันหรือเปล่านะคะ อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะ ความรู้สึกระหว่างเขากับคุณก็คือเหมือนกับรอคอยนะคะ รอที่ได้เจอกันนะคะ เหมือนกับมันเป็นปาฏิหาริย์มากๆก็ได้นะในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนเขารู้สึกว่ากงล้อแห่งโชคชะตานะคะ หรือเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เขาได้มาเจอกับคุณก็ได้นะ เพราะว่า มาเจอกันแล้วมันเหนือความคาดหวังมากๆนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาอะ2ถ้วย3ถ้วยนะคะ มันเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ หรือ3ถ้วยเป็นการรียูเนียนก็ได้นะคะ อาจจะเจอกับ คนที่คุณเคยถูกใจแต่ห่างหายกันไปแล้วได้กลับมาเจอกันก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ2ถ้วยแสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันนะคะ เป็นพลังงานของทวินเฟลมนะ จิตวิญญาณดวงเดียวกันที่แยกออกเป็น2นะคะ แล้วต่างฝ่ายอาจจะต้องไปเติบโตนะคะ ไปเรียนรู้นะคะ หรือเขาก็ไปเจอความผิดหวังกับความรัก คุณก็ไปเจอความผิดหวังกับความรัก แล้วได้มาเจอกัน แล้วมันเป็นอะไรที่เข้าอกเข้าใจ แล้วมันกลายเป็นความรักที่เข้ากันได้ดีมากๆก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ หรือบางคนเนี่ยได้กลับมาเจอกันเหมือนดังที่ได้อธิษฐานขอนะ เหมือนดังที่ฝันไว้นะคะ ความเป็น7ถ้วยนะคะ คนที่คุณอาจจะคิดถึง หรือคิดว่าจะต้องได้เจอกับเขานะคะ แล้วเขาก็ได้มาเจอกันกับคุณจริงๆนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ หรือเขาก็เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์ก็ได้นะ หรือก่อนหน้านี้เขาไม่เชื่อแต่พอได้มาเจอกับคุณเนี่ยเขาก็เชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์แห่งความรักก็ได้นะคะ ที่ทำให้เขากับคุณได้กลับมาในเจอกันในโมเมนต์ที่มันแบบว่าประทับใจมากๆก็ได้นะคะ ว้าวพลังงานแบบหวานมากนะชาวธาตุน้ำขอดูฝั่งของคุณหน่อยนะคะชาวธาตุน้ำ มีไพ่ของ High Priestess นะคะ แล้วก็6เหรียญค่ะ มีไพ่ของ9ดาบ <laughs> กังวลมากคิดมากในความเป็น9ดาบนะคะ เกิดแต่กับธาตุน้ำใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ก็ขึ้นในพื้นดวงความรักนะคะ5เหรียญค่ะ ราชินีถ้วย <laughs> พลังงานชาวธาตุอ้าวไม่ใช่นะคะ เป็นไม้เท้านะคะ flower เป็นไม้เท้านะ แล้วก็มีราชินีถ้วยยังไงก็ออกอยู่ดีนะ ราชินีถ้วย ออกช้าแต่ออกนะ <laughs> ว้าว 1ถ้วยค่ะ มีไพ่ความรักขึ้นทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาเลย อันนั้น6ถ้วย อันนี้1ถ้วยนะคะ แล้วก็ มีไพ่ของ Tower นะ โอ้ พลังงาน โอเคเลยนะ ในเรื่องราวความรักของชาวธาตุน้ำนะ อาจารย์ว่าคุณเน่ยเป็นคนที่ค่อนข้างกังวลคิดมากหรือว่าอ่อนไหวง่ายมากๆก็ได้นะคะ ความเป็นไพ่ High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ของคุณเนี่ย คุณกังวลเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยเจอคนที่ทำร้ายหัวใจของคุณมาก่อนก็ได้นะคะ หรือเจอความรักที่มันหลอกลวงมันจอมปลอมอะไรบางอย่างก็ได้นะ แต่ว่าคุณถูกใจเขามากนะ 6 เหรียญ คุณยอมเปิดใจ คุณยอมให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าความเป็น 5 เหรียญน่ะ เขาอาจจะเหมือนกับว่าเข้ามาแล้วดูน่าสนใจนะคะ ดูเหมือนกับว่ามีความพยายามในการที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ ราชินีไม้เท้ากับราชินีถ้วยหรือคุณเป็นชาว LGBTQ ก็ได้นะ เหมือนมีความเหมาะสมกันมากๆนะคะ เขามีความเข้มแข็ง มีความเป็นผู้นำ ชาวธาตุน้ำก็มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยนนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าอยู่ใกล้เขาแล้วมันอุ่นใจนะ มีคนมาคอยดูแลปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ 1ถ้วยนะคะ เหมือนในที่สุดคุณก็ตกหลุมรักนะ หรือถ้าเคยปิ๊งกันมาก่อนก็ไปตกหลุมรักเขาอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วครั้งเนี้ยมันลืมปัญหาอะไรที่เคยเกิดขึ้นมาไปเลยนะคะ หรือความรักตรงเนี้ยเข้ามาเพื่อฮีลใจคุณนะ จากการอกหักหรือจากการอะไรที่คุณเคยถูกทำร้ายจิตใจมาก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่มันไม่ลองไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าชาวธาตุน้ำคุณก็ต้องลองที่จะ ดูว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่แท้จริงที่จริงใจกับคุณหรือเปล่า แต่ตอนนี้เหมือนคุณเริ่มเชื่อมั่นไปแล้วนะคะ 6 เหรียญนะ 60% แล้วนะ ไม่ใช่ 50-50 แล้วนะคะ รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปได้ แล้วก็ ถูกใจแล้วก็รู้สึกว่าคาดหวังก็ได้นะ ขอให้ความรักเป็นไปด้วยดีก็ได้นะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ขอให้เจอคนที่ถูกใจ ขอให้เจอคนที่แสนดีนะคะ ขอให้เจอคนที่คุณแบบว่าต้องการในแบบนั้นๆนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ขอให้คำอธิษฐานคุณเป็นจริงนะ แล้วไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ